The living room is a place where you can
โอเค เยี่ยมมาก
relax.
โอเค อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่ง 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 เดี๋ยวพี่ถามก่อน The living room is a place where you can แปลว่าอะไรคะ
ห้องนั่งเล่นคือสถานที่ที่คุณสามารถ
โอเค เยี่ยมเลย จึ๊บ is am are นะ อย่าลืมนะคะ แปลว่าเป็น อยู่ คือก็ได้ แต่คราวนี้คำว่า place ครั้งที่แล้วเราก็เรียนแปลว่าสถานที่ แล้วก็อย่าลืมคำว่า where แปลว่าที่ ครั้งที่แล้วก็สอนนะพี่จำได้ can แปลว่าสามารถ เยี่ยมมาก ข้อนี้หนูตอบข้ออะไรคะ A หรือ B คะ บี บี
เอ ค่ะ
A อ่านว่าอะไรคะ <coughs>
Relax and watch movie
แปลว่า
พักผ่อนและดูหนัง
โอเค ข้อ B วินนี่ แปลว่าอะไรครับ อ่านว่าอะไรด้วย วินนี่ครับ ข้อ B
ข้อ บี Take a shower อาบน้ำครับ
โอเคเยี่ยมมาก take a shower อาบน้ำ วินนี่อย่าเพิ่งไปนะ แต่พี่ขอถามก่อน ข้อที่เก้าใครตอบ A บ้าง พี่ขอหัวใจหนึ่งดวง ต้อง A แล้วไหม หรือใครอาบน้ำในห้อง ในห้องนั่งเล่น มีไหม มีใครอาบน้ำห้องนั่งเล่นไหม โอเค ไม่มีนะ ข้อที่เก้าวินนี่ครับ อ่านโจทย์ครับ
The dining room where you can
แปลว่าอะไรครับ The dining room is where you can แปลว่า
ห้องนอน
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ dining นะ ไม่นอน ห้องนอนมัน bedroom นี่มัน dining room แปลว่าห้องอะไร
ห้องกินข้าว
ห้องกินข้าว is where you can แปลว่า
อยู่
เป็น เป็น
เป็นสถานที่ที่
You can
You can
แปลว่า
จำ can ไม่ได้ว่า
นี่ไง เพิ่งเขียนนี่ หนูน้อย หนูน้อย นี่ can แปลว่า
สามารถ
สามารถ แล้ว where นะ แปลว่าที่ ห้องรับประทานอาหารเป็นที่ที่คุณสามารถทำอะไรได้ ข้อที่สิบ ข้อที่สิบ ข้อ A ฟินิกซ์ครับ ข้อ A have meal แปลว่าอะไรครับ
กินอาหารครับ
ข้อ B อ่านว่าอะไรครับ
Sleep นอนหลับครับ
แปลว่านอน โอเค ข้อที่สิบตอบข้ออะไรครับ
ข้อที่สิบตอบ A ครับ
พี่ถามหน่อย ฟินิกซ์ตัวนี้อ่านว่าอะไรครับ
The dining room.
dining พูดตามพี่ dining room
Dining room.
แปลว่า
ห้องรับประทานอาหาร
โอเค ฟินิกซ์เพิ่งไป แล้วถ้า dining table ล่ะ dining table แปลว่า Table แปลว่าอะไร
โต๊ะ
โต๊ะ ดังนั้นเป็นโต๊ะ
โต๊ะกินข้าว
เออ เก่งมาก โต๊ะกินข้าว เก่งมาก โอโซน ข้อที่สิบเอ็ดค่ะ อ่านโจทย์
In the kitchen.
ไม่ใช่ chicken chicken มันไก่ โอโซน chicken มันไก่ เอาขำใช่ไหมเนี่ยหรือหิว ไม่ใช่ chicken อันนี้มันอะไร
หิว Kitchen.
เออ ไม่ใช่ chicken นะ chicken มันไก่ kitchen แปลว่าอะไร
ห้องครัวค่ะ
โอเค อ่านต่อ
We use a จุดจุด to cook.
Use แปลว่าอะไรคะ
ใช้ค่ะ
โอเค ดังนั้น โจทย์แปลว่าอะไรคะ
ห้องครัวของคุณใช้ทำอะไร
เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ในห้องครัว we แปลว่า we แปลว่า พวกเรา พวกเรา ห้องครัวเนี่ย พวกเราใช้จุดจุดจุด to cook แปลว่า โอเค ทำอาหาร Google ข้อ A อ่านว่าอะไรคะ Google
ฮะ
ข้อ A อ่านว่า
Matching.
Watching สระอ watching
Watching.
watching อะไร machine washing machine รู้ไหมแปลว่าอะไร
Matching.
แปลว่าอะไรได้ไหมคะ
ไม่รู้
เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้า
ไม่รู้
ข้อ B อ่านว่าอะไร
นี้
ไม่ ไม่ ไมโครอะไร
ไมโครเวฟ
ถูกต้อง ดังนั้นข้อนี้สิบเอ็ดหนูตอบอะไร
สิบเอ็ดหนูตอบ B
ต้องตอบ B นะ เพราะว่าหนูเจอคำว่าอะไร kitchen แปลว่าอะไรคะ
ครัว
เออ ห้องครัวก็ต้องมีไมโครเวฟเนาะ ข้อที่สิบ สิบเอ็ด ใครถูกสองข้อเลยบ้างพี่ขอหัวใจดวงหนึ่ง เดี๋ยวพี่เลื่อนขึ้น โอเค เยี่ยมเลยจ้า นิชา สิบสองค่ะ อ่านโจทย์สิ นิชาอ่านโจทย์หน่อย
สิบสอง In the living room we sit sit on a
โอเค living room แปลว่า
ห้องนั่งเล่นค่ะ
Sit แปลว่า
นั่งค่ะ
โอเค เยี่ยมมาก น้องไบรท์ไบรท์ครับ ข้อ A อ่านว่าอะไรครับ
ข้อ A
อ่านว่า
ข้อ A แอเก้าอี้ครับ
โอเค ข้อ B ล่ะ
Bathtub
แปลว่า
อ่างน้ำครับ
ถูกต้อง อ่างอาบน้ำเก่งมาก ไบร์ทตอบอะไรครับ
ตอบข้อ A ครับ
ถูกต้อง เราต้องนั่งบนเก้าอี้นะจ๊ะ สิบสอง ตอบ A ค่ะ สิบสาม วาลีอ่านโจทย์ค่ะ
สิบสาม In the bedroom we sleep on a
แปลว่า
แปลว่า ในห้องนอน
อ่ะฮะ
พวกเรานอน
โอเค เยี่ยมมาก จึ๊บ ชาลีครับ ข้อสิบสามตอบข้ออะไร
ข้อข้อสิบสามตอบข้อ B ครับ
ข้อ B อ่านว่าอะไรครับ
Bed ครับ
แปลว่า
เตียงครับ
โอเค ชาลีอย่าเพิ่งไป เนื่องจากมันง่ายเกิน สิบสอง สิบสาม ใครถูกสองข้อแล้วบ้างขอหัวใจดวงหนึ่ง ชาลีอย่าเพิ่งไปนะครับ เดี๋ยวพี่อ่านข้อสิบสี่หน่อย โอเค สิบสอง สิบสาม ใครถูกสองข้อเลยบ้าง โอ้ เก่งมาก สิบสี่ ชาลีอ่านโจทย์หน่อยครับ
In the bathroom we use a toothbrush or teeth.
Our teach โอเค bathroom แปลว่าอะไรครับ
Bathroom แปลว่าห้องน้ำครับ
Use แปลว่าอะไรครับ
ใช้ครับ
Brush แปลว่า
แปรงครับ
Teach แปลว่า
ฟันครับ
โอเค เก่งมาก โอ้ รู้คำศัพท์เยอะเนี่ย ฟ้าใส ข้อ A อ่านว่าอะไร
Toothbrush ค่ะ
แปลว่า
ยาสีฟันค่ะ
ถูกต้อง ข้อ B ล่ะอ่านว่า ข้อ B อ่านว่าอะไรดี ฟ้าใส อ่า เพื่อเป็นกำลังใจ ฟ้าใสตอบข้ออะไรก่อน น่าจะถูก ข้อสิบสี่ตอบข้ออะไรคะ
เอค่ะ
โอเค ข้อ B อ่านได้ไหม ไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่ได้
แต่ว่ารู้เปล่าแปลว่าอะไร เผื่ออ่านไม่ได้แต่รู้ความหมายเออ
รู้ค่ะ
แปลว่าอะไร
เครื่องดูดฝุ่นค่ะ
ถูกต้อง พูดตามพี่นะ vacuum cleaner
Vacuum cleaner
โอเค เก่งมาก cleaner clean ก็คือทำความสะอาดเนาะ เครื่องดูดฝุ่นนะคะเด็กๆ ข้อสิบสี่ตอบข้อ A นะถูก สิบสาม สิบสี่ ใครถูกสองข้อเลยบ้าง ขอหัวใจดวงหนึ่ง เครื่องดูดฝุ่น จึ๊บ โอเค เยี่ยมมากค่ะ สิบห้า สิบห้า ไปอย่างเร็วๆต่อ สิบห้า ต่อด้วยน้อง พี่ขอดูชื่อก่อนนะ อมยิ้ม อ่านโจทย์จ้า อมยิ้มจ้า อ่านโจทย์จ้า
อะ
In
In the dining room
dining dining
<laughs> dining room we sit a
จุดจุดจุดต่อ
to to have meal
to have meal
to have meal.
อ่า พูดเต็มๆเสียงหน่อยวัยรุ่น dining room แปลว่าอะไร
ก็
เจอหลายรอบแล้วเนาะ dining room แปลว่าอะไรจ๊ะ
จำไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย ต้องจำได้หน่อยนะได้ห้องอาหารทานอาหารไงอยู่ข้างบนเขียนด้วยนะคะ dining room ห้องรับประทานอาหาร ใครจำไม่ได้เขียนด้วยนะจ๊ะ ห้องรับประทานอาหาร ต่อมา have meal แปลว่าอะไร have meal แปลว่า เขียนเลย กินข้าวไง กินอาหารไง ทานอาหาร กินข้าว ต่อมาเจ ข้อ A อ่านว่าอะไร เจครับ
ข้อเอ
อ่านได้ไหม
เออ
รู้ป่ะแปลว่าอะไรก่อน
อีหรือ
อ่ะพูดตามพี่ mirror
วินเดอร์
พูดเต็มๆเสียงซิ mirror
วินเดอร์
แปลว่ากระจกนะครับ ข้อ B อ่านว่าอะไรครับ
ข้อบี ข้อบี
อ่านว่า
เทเบิล
table แปลว่าอะไรครับ
เทเบิลแปลว่า
แปลว่าอะไร เจเขียนเลย เจ เจ table แปลว่าโต๊ะครับ เขียนเลยครับ แปลว่าโต๊ะ แต่สิบห้าเจตอบข้ออะไร สิบห้าตอบ A หรือ B
ผมตอบบี
ตอบ B ถูกต้องค่ะ สิบห้าตอบ B นะ สิบหก อุ๋มอิ๋มอ่านโจทย์ค่ะ
My friend and I enjoy
อะไรจ๊ะ
painting
เฮ้ย painting อะไร enjoy อะไรก่อน at
at the
beach
beach.
โอเค หนูตอบ painting เหรอ
Beach ค่ะ
โอเค บี บี คะ at the beach แปลว่าอะไรคะ
ที่ชายหาดค่ะ
ถูกต้องที่ชายหาด ข้อ A painting แปลว่าอะไรคะ
วาดรูปค่ะ
โอเค วาดรูป แล้วข้อ B swimming แปลว่าอะไร
ว่ายน้ำค่ะ
ข้อนี้ บี บี ตอบอะไรคะ
บีค่ะ
ถูกต้อง B นะคะ สิบหก ตอบ B นะ ว่ายน้ำนะคะ ที่ชายหาดนะ พี่เข้าใจได้ หนูอาจจะไปเจอที่พัทยาใช่ไหมที่เขาวาดรูปเหรอ โอเค <laughs> ตอบข้อ B นะจ๊ะ เด็กๆคะ เยี่ยมมาก